คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Dr. Slim by Dr.Pongsatorn นะคะ ช่วงนี้คุณอยู่กับอุค่ะ แล้วก็นายแพทย์ Dr.Pongsatorn ธัญญาหาร แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ความงามและผิวพรรณจากประเทศสหรัฐอเมริกา อย่างที่เราบอกนะคะว่าคุณหมอมีความเชี่ยวชาญทั้งแพทย์แผนปัจจุบัน แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในส่วนของศาสตร์การฝังเข็มแบบจีนนะคะ เป็นการผสมผสานกัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการฝังเข็มเนี่ยองค์การอนามัยโลกก็รองรับนะคะว่าเป็นวิธีการรักษาที่ปลอดภัยแล้วก็ได้ผลดีกับโรคหลาย ๆ ชนิดเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดสายนะคะ ใครที่สนใจอยากสอบถามไม่ใช่เฉพาะไขมันพอกตับเกาะตับเท่านั้น โรคอื่น ๆ หรือว่าบางคนนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณสุขภาพได้หมดเลยค่ะ องค์รวมตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าย้ำเลยนะคะ ทุกปัญหาองค์รวมเลยตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าฝังเข็มช่วยได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
โอ้ช่วยได้ฮะช่วยได้ดีมากๆแล้วหมอเนี่ยหมอเป็น
ค่ะ
Doctor of Medicine คนหนึ่งนะครับจบ
ค่ะ
MD
อืม
นะแล้วก็ไปเรียนทางด้านความงาม
ค่ะ
ไปเรียนทางด้านการชะลอวัยการใช้ฮอร์โมนการใช้วิตามินจนมาเรียนแพทย์ฝังเข็มแพทย์จีนแล้วมันก็เป็นศาสตร์อะไรที่มันตกผลึกทางความคิดขึ้นมา
อืม ค่ะ
หมอใช้ศาสตร์ผสมผสานจะไม่ได้ฝังเข็มดั้งเดิมอย่างที่เราเห็นหนวดเคราเฟิ้มๆนะฮะหลักสูตรของหมอจะเป็นหลักสูตรที่มหาลัยเซี่ยงไฮ้ร่วมกับ WHO
ค่ะ
สร้างหลักสูตรขึ้นมา รวมความรู้ทั้งหมดในประเทศจีนที่มันกระจัดกระจาย
อืม ค่ะ
ที่ว่าอากงสอนให้เตี่ยเตี่ยสอนให้ตีอะไรเงี้ยนะอากงก็สอนมารับมาจากเหล่ากงทอดๆมา 2-3 พันปีเนี่ย
ค่ะ เป็นทอดๆอา ค่ะ
รวมเลยว่าจุดไหนที่มันได้ผลที่สุดแล้วเขาก็ทำมาหลักสูตรให้หมอเนี่ยมาเรียนนะแล้วจากนั้นปุ๊บหมอเห็นว่าวิธีนั้นมันช้าฮะ
นี่ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในบทหนึ่งของวิชานั้นนะมันจะมีวิชาสุยเจินสุยเจินหรือว่าเข็มน้ำ นะเข็มน้ำเนี่ยเข้าไปตามจุดฝังเข็ม
ค่ะ
จะไม่ได้เข้าเส้นเลือดดำเลือดแดงไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะมี
ค่ะ
อีกรายการนึงก็โจมตีหมอว่ามันก็ฉีดเข้าเส้นเนี่ยแหละไม่ใช่นะฮะถ้าฉีดเข้าเส้นคือต้องเข้าทางตรงนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ อาไปทำเส้นเลือดต่างๆค่ะ
แต่หมอจะ ไปตามตัวแล้วการฉีดเข้าเส้นมันต้องรัด tourniquet จะต้องหาเส้นแล้วก็โชะเข้าไปถูกไหมฮะแต่ของหมอเนี่ยคำจากจุดนะฮะแล้วคนไข้เราเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งมีเป็นเกือบ10
อืม อืม ค่ะ
คนแล้วนะฮะเป็นแพทย์เป็นพยาบาล
ค่ะ
เขาดูออกว่าหมอฉีดเข้าเส้นเลือดหรือว่าฉีดเข้าจุดฝังเข็มกันแน่
อืม
นะฮะเยอะนะฮะน้องอูตอนนี้ลดความอ้วนของหมอเนี่ยแซงหน้าย้อนวัยแล้วฮะตอนนี้ฮะ
อา เหรอคะ
มาทำกันเปิดกันคนละ 2-3 คอร์สแล้วก็มากันแพ็คเป็นแพ็กเกจ จะไม่ใช่มาคนเดียวนะฮะมาบางทีพาคุณแม่มาบ้าง
อืม คือพอตัวเองได้ผลปุ๊บก็บอกต่อเพื่อนบอกต่อคุณแม่บอกต่อคนในครอบครัวว่าแล้วเอ๊ะจะเสี่ยงทำไม
ใช่ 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 ใช่ฮะ
จะจ่ายตังค์หลายหมื่นหลายแสนแล้วมันไม่ได้ผลทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ นะบางคนก็ไปกวนหมอใน Facebook นะไปจุดกระแสตรงนั้นว่าของหมอหลอกลวงเดี๋ยววันนี้เป็นอีกหนึ่งในนั้นฮะ
อืม
คนนี้นะวันแรกมานะถ้าจำได้นะหมอเคยพูด หมอก่อนจะมาเนี่ยเขาโทรเข้ามือถือหมอประมาณสัก9
ค่ะ
โมงเช้าว่าเดี๋ยวเขาจะมานะ
อืม
นัดกันวันนี้วันนี้แล้วหมอพูดออกอากาศด้วยมีจากสุราษฎร์ธานีเขาก็พามาเลย
ค่ะ
มาทั้งบ้านนะ
ค่ะ
มาทั้งบ้านปุ๊บแต่ว่าเอาคนที่อาการหนักลองของหมอก่อน
เอาอาการหนักลองของก่อนเลย <laughs> ค่ะ
เอาอาการหนักก่อนมากัน 3-4 คนนะเต็มคลินิกเลยแต่เอาคนที่อาการหนักที่สุดคือคุณแม่
คุณแม่เป็นไรคะคุณหมอ
คุณแม่ก็คืออยากให้สุขภาพดีอยากให้หน้าตาดูดี
หมายถึงว่าก่อนหน้านี้รู้สึกอ่อนเพลีย
ย้อนวัยอ่อนเพลีย
เริ่มแบบโอ้เจ็บป่วย
หน้าตาอายุ 66เองฮะแต่ว่าสภาพเหมือน80กว่า
ค่ะ ว่า
นะฮะเขาก็ทำไปแล้วลองของครั้งที่2ก็คือเขามีเวลาให้หมอแค่3วัน
ค่ะ ค่ะ
คือคอร์สเนี่ยคอร์สเข็มน้ำปกติจะประมาณ5ครั้งถูกไหม5วันถูกไหม
ค่ะ
เขาบอกอ่ะ3วันแค่นี้ให้จบคอร์สภายใน3วัน นะแล้วหลังจากนั้นปุ๊บพอ1เดือนกว่าๆเนี่ย
อืม
มากันทั้งบ้านนะฮะที่มากันซื้อคนละ 2-3 คอร์สเลยฮะ แล้วพี่คนนี้เป็นลูกสาวคนโต
อ๋อ
นะฮะเขา
ค่ะของคุณแม่วัย66
บอกว่าเห็นเดี๋ยวเขาสัมภาษณ์ให้เลยว่าของคุณแม่ยังสวยขึ้นเลย
ค่ะ อ่า
เขาก็ต้องดีขึ้นแล้วยิ่งไปกว่านั้นเป็นทนายฮะคนนี้ครับ
นี่เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องติดตาม
ถ้าหมอ <laughs> ไม่จริงเนี่ยหมอโดนอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
นี่นะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะคะผู้ชมอย่าลืมค่ะมีข้อข้องใจสอบถามกันได้นะคะเราย้ำเลยว่าตั้งแต่เรื่องราวของสุขภาพความสวยความงามทุกเพศทุกวัยโทรมาได้เลยนะคะที่
นะฮะ ครับ ครับ
025541774-5 025541774-5 เบอร์ปรากฏตรงหน้าจอแล้ว แล้วก็ระหว่างนี้ค่ะเราก็จะให้ชมคลิปกันเป็นคลิปของลูกสาวคนโตนะคะของคุณแม่วัย66
ได้ครับได้
ปีที่มาดูแลฟื้นฟูสุขภาพนะคะอยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงคะคุณหมอ
ครับ แล้วเดี๋ยวได้เห็นจุดด้วยว่าเราใช้เทคนิคเข็มไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้หมอได้ไหมมาใหม่นะเทคนิคที่หมอทำวันนี้เป็นเทคนิคของอนาคตทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราดูเลยไหมอยากดูยังอยากดูเลยนะฮะเดี๋
ดูเลยค่ะ ชมเลยดีกว่า
ยวฟังเสียงเขาด้วยนะแล้วได้เห็นจุดด้วยนะฮะ
ลูกสาวนี่มีปัญหาอะไรคะคุณหมอ
ก็อยากเอาไขมันออกจากตับครับแล้ว
อ๋อ
เขาทำ LK ด้วย
ค่ะ
นะฮะขอเสียงด้วยฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ
ทำคอร์สอะไรไปบ้างครับ
ทำคอร์ส ย้อนวัย
ครับ
คอร์สย้อนวัยแล้วก็ ไขมันจากตับขับไขมันเนาะ
ฮะ
แล้วก็อะไรอีกหมอที่มือ
ที่มือ
อะไรนะ อะไรนะ
LK
LK
หรือว่าเปิดสี่ด่านที่ขาด้วยป่ะ
ยัง
โอเคค่ะ
LK ตอนนั้นเปิดสี่ด่านยังไม่มี
LK LK ตอนนั้น ยังค่ะ
นะครับ พี่พูดถึงไอ้นี่นะไขมันเกาะตับเป็นไงบ้างฮะ
ไขมันก็ตับก็ดีอะค่ะเพราะว่า คือกินร่วมกับตัวดักจับแล้วก็ตัวละลายไขมัน
อ่า ฮะ
อ่า
เป็นไงบ้าง
แล้วผลก็ตอนนี้ผ่านไป20กว่าวัน
ครับ
ก็น้ำหนักลดก็ประมาณ3กิโล
3 กิโลเลยฮะ
3 กิโลเลย แล้วก็ตอนถ่ายออกมา
อืมเป็นไงฮะ
ล้างแล้วน้ำมันติดมือเลย
อันนี้พูดแบบไม่อาย
จริงๆไม่อายเลยสองคนน้องสาวบอกว่าเนี่ย
พูดแบบไม่อายเลยนะ
เป็นไหมบอกเนี่ยล้างต้องเอามือไปล้างสบู่อะ
อืมอืมอืม
จริงๆต้องล้างสบู่อีกทีอะ
อืมเกาะ
มันเป็นน้ำมัน หนืดๆเลยอะ
มันออกจากตับ
มันไม่รู้มันออกจากไหนแต่ว่าเราถ่ายออก
จากที่เรากิน
ใช่ค่ะแต่ถ่ายออก
จริงๆออกมาจริง
มาจริง
คือ ตัวยาก็ไม่ใช่มีน้ำมันถูกไหม
ใช่ไม่มีเพราะมันเป็นแป้ง
มันเป็นลักษณะเป็นแป้ง เป็นแป้งมากกว่า
เป็นแป้ง
ออกมาเลยใช่ไหม
ออกมาเลยแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวขับออกแต่รู้สึกแต่ถ้าเพราะน้องไม่ได้ทำไขมัน
ใช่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 
ใช่ไหมแต่ว่าตัวนั้นนะตัวขับด้วย
แต่เราจะออกมากกว่าเขาอยู่แล้วเราทำด้วย
จะมากกว่าเขา
นะฮะ ออกได้จริงๆยืนยันนิดนึง
ออกจริงๆออกจริงๆค่ะ
ยืนยันนิดนึงว่า
ออกจริงยืนยันเลยค่ะออกจริงๆออกจริงๆค่ะ
ออกได้จริงๆนะฮะ
ออกแล้วสัมผัสได้
สัมผัสได้เลยนะพี่ขำมาก
สัมผัสได้ด้วยมือ
สัมผัสได้นะ
สัมผัสได้ด้วยมือเลยค่ะ
สัมผัสได้ แล้วตัวดักจับโอเคนะ
โอเค โอเคค่ะโอเคมาก
ไขมันเกาะตับโอเค
ค่ะโอเคค่ะ
LK เป็นไงไหม LK
โอเคตัวที่วิ่งอยู่อะค่ะตอนนี้ทำไป20
อ่ะอ่ะ
กว่าวันนั่งอยู่ก็ยังวิ่งอยู่
ครับ ยังวิ่งอยู่ LK นะ
ด้านหลัง ค่ะ โอเคแล้วก็ด้านหน้าก็
ด้านหน้าด้วย
ค่ะ
น้ำหนักลงไปกี่โลนะพี่
3 กิโลค่ะ
ท้องเป็นไงฮะ
ท้องแฟบเลยค่ะ
เปิดดูได้ไหมเปิดดูได้ไหม
ได้ค่ะแฟบเลย
อันนี้ไม่ต้องเขมวเลยนะ
ก่อนหน้านี้ไม่ขมวเลยค่ะนี้
แฟบแฟบจริงเลยนะ
ค่ะ
พี่ยืนยันหน่อยของหมอของจริงไหมฝังเข็มนะ
ของจริงค่ะเพราะว่าทำมาแล้วแม่ก็เห็นผล
อ่าฮะ
แล้วก็ตัวเองก็เจอกับตัวเองตอนแรกก็ไม่ได้ทำไม่คิดจะทำแต่ว่า
ครับ ครับ ไม่คิดจะทำ
ไม่คิดจะทำแต่ว่า
อ่า
เห็นแม่เห็นผลก็ ลองทำดูลองทำดูแล้วผลมันมาจริงๆค่ะ
อืม ครับ พี่ซื้อไปกี่คอร์ส
ซื้อไป 3 คอร์สเลยคนเดียว 3คอร์สเลยวันเดียว
สามคอร์สคนเดียวสามคอร์สเลย คุณแม่ด้วย
<laughs> คุณแม่
คุณแม่ต่างหาก
ต่างหากน้องสาวต่างหากใช่ค่ะ
น้องสาวต่างหาก มากันทั้งครอบครัว
มากันทั้งครอบครัวแล้วค่ะ
<laughs> พี่ได้เป็นญาติหมอไหมที่มาพูด
ไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะพอรู้จักก็ดูทาง YouTube มา
ดู YouTube ไม่ได้ดูรายการสดด้วย
ไม่ได้ดูรายการสดแล้วก็เพิ่งจะดูราย้การสดหลังจากที่มาเจอหมอ
โอ อ๋อ
ตอนที่แม่
พี่ได้เป็นหุ้นส่วนหมอหรือเปล่า
ไม่ ได้เป็นเลยค่ะ ไม่รู้จักส่วนตัวไม่ได้เลย
ไม่ได้เป็น
เดินมาเองเดินมาให้
ก่อนดู YouTube พี่มีใครแนะนำพี่
มีน้องเขาไปเจอในอินเทอร์เน็ต
อ่าฮะ
บอกว่า
อ่า
เดี๋ยวนี้มันมีวิทยาการใหม่ที่เป็นเข็มน้ำ
ครับ
เขาก็เป็นค่อนข้างจะมีเซนส์เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เขาก็เลยว่า
อ๋อ
ใช่พี่ของจริงแบบนี้แล้วถามมาดูว่ามันหลอกลวงไหม
อ่า อ่า
ก็บอกว่าของจริงพี่ เนี่ยน้องถ้ามีตังค์น้องไปทีนี้บอกว่าพี่ไปก่อนเขาบอกพี่ไปก่อนบอกว่าเดี๋ยวพี่รอน้องดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อ่าอ่า
ดีมาปรึกษาหมอวันนั้นก็บอกให้แม่ทำก่อนแล้วกัน
ครับ โอเค
พอแม่ทำใจเจ้าโยนไปมาให้แม่ลองก่อนแล้วกัน
โยนกันไปโยนกันมา <laughs> เอาคนอาการหนักก่อน
พอแม่ใช่ใช่
<laughs> ใช่ไหม
พอแม่ทำเสร็จ
อืม
แม่ดีขึ้นนะใครๆไปวัดมีคนก็ทักหน้าดีขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
ก็เลยพี่ไปทำดิเดี๋ยวน้องไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม เออเออเออ โอ
ก็นั่นแหละก็น้องสาวซื้อคอร์สมาก่อนแต่เขาเพิ่งทำครั้งที่แล้ว
้ อืม ครับครับ
ก็เขาบอกก็โอเค
โอเคนะฮะหน้าเนียนขึ้นเนาะ
โอเคค่ะ หน้านี่
เดี๋ยว
แผลมัน ตื้นขึ้น
ตื้นนะฮะเดี๋
ตื้นขึ้นแต่เดี๋ยวมาดูอีกที
ยวมาดูกันเดี๋ยววันไหนมาดูกัน
ค่ะ
มาถ่ายรูปขออนุญาตมาเปิดเผยนิดนึง
ได้
แล้วพี่บอกอาชีพได้ไหม
อาชีพเป็นนักบัญชีค่ะนักบัญชีทนายความ
ทนายความนักกฎหมาย
ค่ะ นักกฎหมาย
นะครับ
ค่ะ
ไม่ปล่อยหมอไว้แน่นอนถ้าหมอหลอก
ไม่ค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
ค่ะ
นะครับโอเคอยากแนะนำคนที่ดูอยู่ทางบ้านไหมพี่
ก็อยากแนะนำว่าก็ถ้าสุขภาพไม่ดีเดี๋ยวนี้สุขภาพรู้สึกว่ามันดีขึ้นเมื่อก่อนนี้คือไม่ค่อยออกกำลังกายตอนนี้ก็
อืม อืม
ไม่ค่อยออกเหมือนเดิม
อ
แตื่
ม
ปวดเมื่อยร่างกายอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่ามันคล่องตัวขึ้นเบาตัวขึ้นกระฉับกระเฉงขึ้นค่ะ
กระฉับกระเฉงขึ้นนะฮะ โอเคเดี๋ยววันนี้เตรียมทำฝังเข็มย้อนวัย นะครับวันนี้เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะครับ อืม
โอเคนั่งดูกันเพลินเลยนะคะนี่ก็เป็นเคสค่ะที่
เพลินเลยนะฮะ
<laughs> ให้คุณแม่ลองก่อน
ให้คุณแม่ลองก่อน
คุณแม่ดีปุ๊บคุณลูกมากันเลยนะคะสองคนค่ะแต่ตอนนี้ขอรับสายก่อนเลยนะคะสำหรับคุณราตรีสวัสดีค่ะ
สายหลุดนะ
อ่ะ สายหลุดจริงๆโทรมานานแล้วสายนี้แต่ว่าเราต้องดูคลิปให้เสร็จก่อนนะคะไม่เป็นไรค่ะคุณราตรีหรือว่าคุณผู้ชมท่านอื่นนะคะยังไงเดี๋ยวโทรมาได้เรื่อยๆตลอดทั้งรายการเลยค่ะที่
เสียดาย ฮะ คลิปให้เสร็จก่อน อืม
025541774-5 บอกแล้วว่าทุกปัญหามีทางออกนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพความสวยความงามความอ้วนผิวพรรณไม่ผ่องใสหรือบางคนเนี่ยนะคะกินเยอะเป็นคนที่แบบโอ๊ยตายแล้วเห็นอะไรก็อร่อยไปหมดก็มีทางออกด้วยนะคะแต่ว่าก่อนที่จะพูดตรงนั้นเอาวกกลับมาที่คลิปเมื่อสักครู่นี้อีกทีนะคะคุณหมอ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ก็ เดี๋ยวเรากี้นี้คือคลิปหลังจากที่เขาทำเสร็จไปแล้วประมาณ 20 วันที่เขาพูดเดี๋ยวดูตอนทำแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูจุดว่ามันวิ่งยังไงอะไรยังไงนะครับ
ค่ะ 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 เดี๋ยวดูกันต่อนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดถึงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งไปดูเลยค่ะ
นะ 1 2 3 มาเลยครับ นะฮะวันที่ทำเห็นไหมฮะจุดนะฮะ
นี่วันไหนอะคะคุณหมอวันแรกอะคะ
วันก่
ก่อนหน้านี้
อนหน้าคลิปนี้ประมาณ20 วัน
ค่ะ
นะเราใช้เข็มไหมเห็นไหมฮะ นะจุดข้างบนนั่น รื้อเย่จุดรื้อเย่ นะมันวิ่งเขาจะบอกเลยว่ามันวิ่งนะมันวิ่งจุดรื้อเย่กับจิ้งเหมินนะฮะ
อืม ค่ะ
ใช้จุดของถุงน้ำดีฮะให้มันขับไขมันออกมาให้เราให้ได้
ค่ะ ไขมันที่ขับออกมาเนี่ยเป็นไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายหรือว่าอวัยวะส่วนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ใช่ครับ ก็จากตับเลยฮะพิเศษที่ตับเลยฮะ
ตับเลย ค่ะแต่ส่วนอื่นก็ต้องเอาออกมาด้วยหรือเปล่า
แล้วให้มัน ใช่ให้มันออกมาทางถุงน้ำดีฮะแล้วก็ออกมาทางลำไส้เล็กส่วนต้นฮะ
ค่ะ อ๋อพวกลำไส้ไขมันตามลำไส้ก็ออกมาใช่ไหมคะ
นะฮะ ใช่ใช่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวขอรับสายก่อนแล้วกันนะคะ
ได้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 ครับ
สวัสดีค่ะคุณกชกรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะพอดีดูรายการโทรทัศน์อยู่อะค่ะ
ค่ะเชิญสอบถาม ได้เลยค่ะเชิญสอบถามคุณหมอได้เลยค่ะ
ค่ะจะรบกวนถามพอดีเป็นไอเนี่ยค่ะไขมันเกาะตับ
โอ้ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถุงน้ำดีเคยเป็นนิ่วแล้วตัดทิ้งแล้วทีนี้ท้อง
ฮะ
อืม
มันบวมอะค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้จะต้องทำยังไงมั่งคะ
ใช่ครับ นะครับคือไขมันเกาะตับถ้ามันไปตกตะกอนเนี่ยมันจะไปเป็นนิ่วที่ถุงน้ำดีให้
อ่า ค่ะ โอ
นะค้รับแล้วก็ยาทางแผนปัจจุบันค่อนข้างยากนะแล้วถ้าไอ้นิ่วในถุงน้ำดีถ้ามันใหญ่
ค่ะ
ใหญ่มากๆเนี่ยจะปวดท้อง
อืม
ถ้าปวดท้องมากๆเนี่ยเหมือนไส้ติ่งเลยน้องอุ๊
อ
ค่ะใช่
ต้องผ่าตัดทันที
ืม ค่ะ
นะไม่งั้น เขาเรียกว่า acute abdomen ซึ่งจะปวดท้องมากทนไม่ไหวฮะต้องผ่าตัดทันทีอันตรายฮะอย่างที่หมอบอกไปได้ดูทันตอนต้นไหมฮะที่เราบอก
ค่ะ ค่ะ
อ๋อไม่ทันค่ะเพิ่งดูที่ว่าผู้หญิงที่นอน
อาหารการ
อ๋อเมื่อสักครู่นี้ใช่
นอนในโทรทัศน์
นะครับ
ไหมคะ
อาหารการกินการออกกำลังกายนะดูไม่ทันเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายสอง
ค่ะ อ่า
บ่ายสองนะฮะ
ค่ะคุณกชกร
แล้วอยากจะทราบว่าที่คุณหมอนี่อยู่ที่ไหนอะคะ
ค่ะ
อ๋ออยู่แถวเอกมัยครับอยู่ใกล้
อืม
BTS ครับ
ค่ะ
เอกมัยซอยอะไรคะ
เกือบถึงซอย2ฮะปากซอย2ครับเดี๋ยวตอนท้ายเรามีแผนที่ให้นะครับ
นะคะโอเคค่ะยังไงเดี๋ยวเข้าไปที่คุณหมอค่ะ
นะเดี๋ยว
ค่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ติดตามชมนะครับนะครับ
ได้เลยขอบคุณค่ะ เอาล่ะก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะเพราะว่าหลากหลายปัญหาเรื่องของสุขภาพ
ได้ได้ครับ ได้ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เมื่อกี้ให้ชมกันค้างอยู่พอดีเลยนะคะเดี๋ยวเราให้ชมกันต่อแต่ว่าใครที่อยากจะทราบเบอร์เดี๋ยวอูขอบอกนิดนึงนะคะโทรไปได้ค่ะคุณผู้ชมคะเผื่อบางคนอยากจะปรึกษาส่วนตัว
นะฮะ โอเค ต่อไหมฮะ ครับ ได้ครับ ครับได้ครับ
027141619 นะคะแล้วก็ 0881155442-3 โทรได้ทั้ง2เบอร์สอบถามเส้นทางสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายสอบถามวิธีการรักษากันได้อีก 2ช่องทางก็คึกคักเหมือนกันเพราะว่าหลายคนดูเราทางเว็บไซต์นะคะที่ www.drpongsatorn.com แล้วก็
ครับ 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 ได้ ใช่ครับ YouTube ฮะ ครับ
Facebook นะคะ /dr.pongsatorn เข้าไปดู YouTube กันได้เลยเพราะเดี๋ยวนี้โซเชียลเยอะมาก
ครับ อ่า ครับตอนนี้ 80กว่าคลิปแล้วฮะ
อ่า ค่ะ
นะหมอก็จะมีแฟนรายการทาง YouTube ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าเครียดการเมืองก็มาดูของหมอได้นะ
อืม <laughs> อ่า
แบ่งเบาความเครียดลงได้นะครับ
ค่ะโอเคเราบอกช่องทางกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการติดต่อคุณหมอค่ะตอนนี้อีกคลิปหนึ่งให้จบนะคะเดี๋ยวเราจะไปพักเบรกกัน
อืม นะฮะครับ ครับ
ดูคลิปกันต่อค่ะ
ดูเลยฮะมีเสียงไหมครับ
มาดูว่าพอดีน้องมีปัญหาเรื่องหลุมสิว
อ๋อน้องนะอีกเตียงหนึ่งนะฮะถ้าเห็น
ครั้งแรกเป็นน้องสาวเป็น
หลุมสิวฮะอะไรจากนี้ไง
มีปัญหาเรื่องหลุมสิวแล้วเขาก็ทำเลยเขาก็จัดมาทำเลยเขาก็เลยโอนเงินมาเลย
ครับ อืม ครับ
มาหาหมอปุ๊บเนี่ยพาแม่มาวันที่มาเนี่ยพาแม่มาด้วย
อืม อืมอืม
แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะ
อ่าอ่า
มาทำตอนแรกไม่ได้มาทำมาเป็นเพื่อน
มาเป็นเพื่อน ครับแล้วไงฮะ
แล้วพอมาน้องสาวเขาก็ เอายาไปทาก่อน
ครับ
บอกว่า สุขภาพแม่ไม่ค่อยดีที่พาขึ้นกรุงเทพมานี้พาแม่มาหาหมอ
อืม ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็ ในเมื่อหมอรักษาตรงนี้ได้ก็อยากให้แม่ลองทำดู
อ๋อเปิดคอร์สคุณแม่ก่อน
เปิดคอร์สคุณแม่ก่อน
อ่าแล้วจากนั้น
แล้วก็คุณแม่ทำแล้วกลับไปแล้วมีน้อง
เป็นไงฮะ อืม
ไปวัดกันแล้วน้องก็บอกคุณแม่หน้าใสมากเลยเนี่ยต่อไปสงสัยคุณแม่จะ <laughs> สาวกว่าลูกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
ก็เลยตั้งใจที่จะมาทำตัวเอง คอร์สสุขภาพ
อืม คุณแม่ทำคอร์สไหนไป
แม่สุขภาพย้อนวัย
ย้อนวัยแล้วย้อนวัยได้จริงๆจริงๆนะสุขภาพดีขึ้นด้วยไหม
ค่ะ ก็จริง จริงๆ สุขภาพดีขึ้น
มีอะไรดีขึ้นบ้าง
มีที่ดูหน้า หน้าแบบกระชับ
อืม
ใสขึ้น
ครับ
แล้วก็รอยย่นน้อยลง
น้อยลง
แล้วก็กระ
อืม
ก็หลุด
อ่า รอยย่นน้อยลงอืมครับ
แล้วก็ค่ะ เรื่องส่วนอื่นก็แข็งแรงมีพลังมีแรง
รู้สึกมีแรงขึ้นกระปรี้กระเปร่าขึ้น
ที่กระเป๋าขึ้น
กินอยู่หลับนอนเป็นไงบ้าง
กินอยู่หลับนอนนอนก็มีบ้างที่ไม่หลับเป็นอาการมีมานานแล้วแต่ดีขึ้น
อืมแต่ดีขึ้น แต่ดีขึ้น
ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกจะเวลาจำกัด
เวลาจำกัดก็ได้แค่
นะฮะมากรุงเทพ
3 วันติด
3 วันเองไม่ได้เต็มคอร์ส
3 วัน ค่ะ
อืมแต่ก็โอเค
ก็โอเค
โอเคเลยแล้วหมอให้ยาไปทานต่อที่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วได้ไหมทานได้ไหม
ก็ทานได้
ทานได้ดีนะดีใจไหม
ก็ดีใจ
ดีใจไหม
<laughs> ดีใจที่ไม่ เห็นผลเลยน้องสาวบอก วันนี้จริงๆคือกลัวเจ็บ
อืม อืม
จริงๆแล้วใจอยากทำแต่กลัวเจ็บ
กลัวเจ็บ อยากทำแต่กลัวเจ็บเจ็บไหมเอาถามนิดนึง
ไม่เจ็บค่ะ
กินนี่พอแทงไปแค่นี้เองเหรอ
เกิน <laughs> ที่ไม่ทำคือกลัวเจ็บ
อืม
แล้วก็น้องบอกว่าทำสิเดี๋ยวคือถ้าผลดีขึ้นเขาก็อยากทำคอร์สสุขภาพ
อืม อืมอืม
ก็อยากเปิดคอร์สใหม่ก็บอกลองทำ
อืม
ไหนๆก็มาหลายรอบแล้ว
อืม วันนี้กี่คอร์สกระซิบนิดนึง
<laughs> วันนี้3ค่ะ
3 คอร์สเลยนะฮะ
3 คอร์สเลย
ไม่ต้องบอกจำนวนเงิน
ไม่ต้องบอก
ไปเดากันเอง <laughs> ไปเดากันเอง มั่นใจมาก
มั่นใจมาก
มั่นใจมากนะครับ
ก็เห็นผลหลายๆคนที่เขามาทำ
โอ
สอบถามคนที่มาทำแล้ว
้ อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะแล้วแอบสอบถาม
แอบสอบถามด้วย ไม่ยอมบอกหมอก่อน คือมาเจอกันที่นี่ถูกไหมมาเจอกันที่นี่อืม
มาเจอกันที่นี่ค่ะเจอที่นี่แล้วก็ถามเขา
อืม
คนก็มาทำ2แล้ว3 แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็เห็นผลกับแม่ของตัวเอง
โอ้โห
แม่ก็ไกลตัว
ใกล้ตัวใกล้ตัวเลย
ก็ชัด คิดว่าชัดเจน
คุณ คุณแม่อายุเท่าไหร่
คุณแม่66ค่ะ
66แล้วนะฮะก็จะมีการร่วงโรยไปตามอายุ
66 จะมีใช่
ถูกไหมฮะ
แต่ว่าคือมาดูเรื่องรอยย่นอ่ะจะชัดเจนจริงๆแล้วทำสุขภาพ
อืม อืม อืม
ซึ่งไม่
จะยาวฮะ
เดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวเรามาเล่าให้ก็ได้คือคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะประมาณนี้เลยเมื่อกี้พูดถึงในเรื่องของการรักษาดูแลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของไขมันเกาะตับ
เดี๋ยวจะยาวไป ฮะ ครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดกันต่อสำหรับใครที่อาจจะเป็นคนที่ชอบทานหิวจุกจิกกินเยอะเหลือเกินนะคะมีวิธีการฝังเข็มย่อกระเพาะด้วยแล้วก็จะมีในส่วนของยาพวก
ได้ อืม ครับ
ขับไขมันขับแป้งนะคะเป็นยาที่ปลอดภัยกินได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เลย
อืม แล้วพอพี่เขาได้ผลนะคลิปแรกนะหลังจากที่คลิปที่2
ค่ะ
20กว่าวันวันนั้นพี่เขาซื้อยาไปอย่างเดียว30,000กว่าบาทฮะ
ค่ะ
เพราะว่าน้องๆเพื่อนๆที่สมุย
ซื้อเหมาไปเลยเยอะเลย
หมดเลยหมดคลินิกเลยฮะเพราะว่าเห็นผลจริง
ค่ะ
เอาไปแจกเอาบางคนก็ฝากซื้อฮะที่สมุย
ค่ะ ค่ะ
30,000กว่าบาทฮะ
เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดถึงยาตัวนี้นะคะเดี๋ยวช่วงต่อไปกลับมาพูดถึงยาตัวนี้ว่าใครใช้ได้บ้างปลอดภัยจริงหรือปลอดภัยอย่างไรติดตามกันได้ในช่วงหน้าค่ะ
เดี๋ยว ช่วงต่อไป เดี๋ยว อืม นะครับ ครับ